สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ปางอุ๋ง ปางอุ๋งก็คือแหล่งท่องเที่ยวจุดหนึ่งที่ มีชื่อเสียง ของแม่ฮ่องสอน เป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยว เข้ามาในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า 2 ล้านคน ดึงดูดให้เม็ดเงินเข้ามาในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่อนข้างเยอะ ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบ การท่องเที่ยวที่มาปางอุ๋ง น่าจะมาได้ 10-20 ครั้งแล้วมั้ง วันนี้ไม่มีหมอกเลย หมอกไม่มี หมอกไม่มีเลย มีน้อยๆ ตาพอมองเห็น แต่ ในกล้อง ไม่มี มองไม่เห็นนะครับ มีน้อยๆ นักท่องเที่ยวปีนี้ค่อนข้างบางตา ปกติถ้ายืนอยู่ตรงนี้ จะไม่มีที่ยืนเลย แต่ปีนี้น้อยมาก ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังตกฝั่งโน้นนะครับให้ชมบรรยากาศรอบๆ ความ เย็นแค่เยือกๆ จริงๆ ผมไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ เริ่มรู้สึกร้อนแล้ว ปกติผมจะไม่ใส่หรอกเสื้อกันหนาว แต่กลัวว่า ตัวเองจะปอดบวม ก็เลยเอ๊ะเอาไว้หน่อย แต่ตอนนี้เริ่ม ร้อนๆ ละ การมาปางอุ๋งนี่บอกได้เลยนะว่าเส้นทางนี่สมัยก่อนนะ ค่อนข้างที่จะโก้กันดารถนนขึ้นเนี่ยเป็นลูกรัง สมัยนี้สะดวกสบายหมดนะครับ มีทั้ง พวก ไฟฟ้าประปาครบครัน ครับ แต่ความสวยผมว่าสู้ธรรมชาติในอดีตไม่ได้หรอก อันนักท่องเที่ยวกำลังใช้บริการเรือ แล่นใน อ่างกำลังมองหาหงส์อยู่ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเลย เดี๋ยวว่าจะเดินเข้าไปในตัวอุทยาน นี่ถ่ายภาพไปเรื่อยๆ ติดตามนะติดตามครับ